กลับมาช่วงนี้ของเรานะคะมาติดตามกันดีกว่าค่ะกับ Seoul Inside ของเราข่าวเกาหลีมีอะไรที่น่าติดตามบ้าง
ค่ะข่าวแรกกันเลยนะคะกับการประกาศรางวัล APAN Awards นั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าดาราในดวงใจของคุณแต่ละคนเนี่ยได้รับรางวัลอะไรกันบ้างค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัล 2014 APAN Star Awards ค่ะซึ่งเป็นรางวัลใหญ่สำหรับคนในวงการซีรีส์ประเทศเกาหลีใต้ประจำปี 2014 ค่ะซึ่งปีนี้นะคะมีเหล่านักแสดงและนักร้องไอดอลมากมายมาร่วมงานค่ะโดยได้พิธีกรชื่อดังอย่างคิมซองจูควงคู่นักร้องสาวสวยโซฮยอนจากวงทีอาร่าและนักร้องสาวเอลลี่มาร่วมเป็นพิธีกรค่ะซึ่งภายในงานนะคะยังมีการแสดงจากทีอาร่าเฉินจาก EXO Girl Group Red Velvet และ Boy Band The Boss ซึ่งสร้างสีสันได้ตลอดทั้งงานเลยล่ะค่ะ ส่วนผู้ชนะรางวัลใหญ่ปีนี้นะคะได้แก่พระเอกหนุ่มสุดหล่อค่ะโจอินซองค่ะที่คว้ารางวัลแดซองไปจากเรื่อง It's Okay That's Love ด้านนักแสดงหนุ่มมาแรงที่สุดแห่งปีนะคะคิมซูฮยอนค่ะได้รางวัลไปในสาขา Mid Range Drama Best Male Acting จากเรื่อง You Who Came From the Stars ค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าก็ส่งคลิปมาขอบคุณทุกคนในงานด้วยล่ะค่ะ
좋은 작품 보여드릴 수 있도록 최선을 다하겠습니다.
ด้านนักแสดงหญิงนะคะคิมฮีเอค่ะจากเรื่อง
감사합 니다.
Secret Love Affair ก็คว้ารางวัลในสาขา Mid Range Drama Best Female Acting และรางวัล Long Range Drama Best Male Acting ก็ตกเป็นของโจแจฮยอนจากเรื่องจองโดจอนค่ะส่วนรางวัล Long Range Drama Best Female Acting ตกเป็นของคิมฮีซอนจากเรื่อง Wonderful Days นั่นเองค่ะ ส่วนรางวัล Popular Star Award นะคะตกเป็นของอีกวางซูจากเรื่อง It's Okay That's Love และจินเซยอนจากเรื่อง Doctor Stranger ค่ะรวมไปถึงรางวัล How You Star Award นะคะก็ตกเป็นของคู่พระนางคิมซูฮยอนและจอนจีฮยอนจากเรื่อง You Who Came From the Stars นั่นเองค่ะ ถูกใจคุณผู้ชมใช่ไหมล่ะคะก็ต้องบอกว่าดาวเด่นทั้งนั้นเลยที่ได้รับรางวัลในงานนี้นะคะ